นี่ค่ะ ใบงานของเด็กๆ ใบงานของเด็กๆ วันนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย รูปช้าง ช้าง ภาษาอังกฤษว่าไงนะ elephant เป็นรูปช้าง elephant ช้างร้องยังไงนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ครูแกงจะให้เด็กๆระบายสีบนตัวพี่ช้างเนี่ยให้สวยงาม ระบายอยู่ในไหนนะคะ ระบายให้อยู่ในรูปภาพ เด็กๆหยิบสีขึ้นมาค่ะ เด็กๆทุกคนมีสีแล้วนะคะ หยิบสีกันขึ้นมาเลย แล้วก็ระบาย อุ้ยดูแกงเปลี่ยนสีดีกว่า เอาสีชมพู ระบายสีนี่ค่ะ ระบายแบบนี้ค่ะ ให้อยู่ในรูปภาพ ระบายออกข้างนอกแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ บอกแล้วนะคะ ระบายออกข้างนอกไม่สวยเลย ระบายให้อยู่ในพี่ช้าง พี่ช้างของเด็กๆจะได้สวยๆระบายให้สวยๆแบบนี้ ใกล้ๆค่ะ นี่ถูๆระบาย เดี๋ยวครูแกงจะเอาของครูแกงให้ดู นี่ ของครูแกงสวยไหมคะ ของเด็กๆยังไม่ได้ระบายเลย ระบายให้สวยๆแบบครูแกงนะคะ ถ้าระบายสีกันเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแกงขอลาไปก่อน เจอกันต่อไปในคลิปหน้า และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องโรงเรียนอนุบาลไชยโรจน์สิริลกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย